สวัสดีครับผมสวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมเอาปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่ๆทุกท่านมีแต่ความโชคดีและพี่ๆเด้อให้แห้งปังๆกันไปตลอดทั้งปีนะครับผมเนาะให้อยู่ดีมีแห้งกันทุกผู้ทุกคนคือเก่านะครับผมเนาะเอาพี่ๆครับผม ปีใหม่ผ่านปีเก่าผ่านไปปีใหม่ก็เข้ามาแล้วก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมผมก็มีแนวทางมาฝากพี่ๆไว้เป็นข้อมูลกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมเนาะพี่ๆเนาะเอาเมื่อนี้ในคลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับผมมาแบ่งปัน แนวทางข้อมูลนิตยสารของติ่งขนมจีนนะครับผมเนาะ แนวทางอีกฉบับหนึ่งที่พี่ๆหลายท่านรอติดตามกันนะครับผมเนาะ ในเล่มนี้ก็มีหลายๆสำนักนะครับผมเนาะที่แม่นๆนะครับผมเนาะที่พี่ๆรอติดตามกันอยู่เอาพี่ๆครับผมเข้ามาติดตามกันได้เด้อพี่ๆเด้อพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าพี่ๆท่านใดรอติดตามกันอยู่กับแนวทางของนิตยสารเล่มนี้ก็เข้ามาแคปหน้าจอเอาไปเป็นข้อมูลกันได้นะพี่ๆเนาะหรือว่าจะเอาไปต่อยอดไปเฮ็ดคลิปทำสร้างรายได้หรือว่าไปลงเฟซลงกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซ TikTok ก็ได้เด้อพี่ๆเด้อเอาเข้ามารับชมกันนะครับผมเนาะกับ นิตยสารเล่มนี้นะครับผมเนาะคู่มือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติ่งขนมจีนนะครับผมเนาะเอาเข้ามาเริ่มกันเลยเด้อพี่ๆเด้อมาเบิ่งหน้าแรกกันเลยเนาะพี่เนาะหน้าแรกวันนี้เด่นหากับแปดนะครับผมเหนือใต้สองกับหกเด้อพี่ๆเด้อนี่ของเล่มนี้นะครับผมชุดนี้ก็มีอยู่นี่ บางเละนะครับผมเนาะนี่เด่นเก้าครับผมวันนี้เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหนึ่งเด้อพี่ๆเด้ออยู่นี่นะครับผมเนาะเอาเข้ามารับชมหน้า ทางในกันเลยเนาะพี่ๆเนาะให้พี่ๆแคปหน้าจอเด้อพี่ๆเด้อพี่ๆชอบหน้าใดก็ได้นะครับผมเนาะ พี่ท่านใดที่ เคยติดตามในแนวทางของฉบับนี้ก็แคปหน้าจอกันได้เลยเด้อพี่ๆเด้อครับผม ก็มีหลายสำนักอยู่นะครับผมอยู่ในเล่มนี้ก็แม่นๆกันอยู่เด้อพี่ๆเด้อเอารอสังเกตกันเบิ่งนะผมเนาะหน้านี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่ๆเด้อแคปหน้าจอกันนะครับผมเนาะ นี่เอา นี่โอเคนะครับผมเนาะแคปหน้าจอแล้วไปครับไปหน้าต่อไปเลยพี่ๆครับผม ก็นี่มาแล้วเห็นบ่ครับผมนี่ นี่อยู่ชุดนี้ได้อพี่ๆเด้อที่แม่นๆกันนี่เข้ากันดีนะครับผมแนวทางชุดนี้เห็นบ่ครับผม พ่อสะเดาแม่สตังเห็นบ่ครับผมนี่ วันที่ผ่านมาก็แม่นๆเลยนะครับผมว่าให้เก้านะครับผมเข้าเก้าแปดอยู่ดีอยู่ตรงนี้นะพี่ๆเนาะงวดนี้ก็ให้แล้วเด้อพี่ๆเด้อนี่เห็นบ่หลายท่านอาจจะเห็นแล้วล่ะผมเฮ็ดคลิปสั้นให้แล้วเนาะพี่ๆเนาะบางท่านอาจจะยังบ่เห็นเอาผู้ใดยังบ่เห็นก็เบิ่งเอาก็ได้ครับผมอยู่นี่วันนี้เด่นสามครับผมเนาะเจ็ด เก้าเจ็ดสามเจ็ดสามศูนย์สามศูนย์เก้าจุดสามตัวก็สลับกันอยู่นี่แหละครับผมเนาะระหว่างเจ็ดเก้าสามศูนย์นะครับผมมีอยู่สี่ตัวสลับกันเอานะครับผมสามศูนย์ สามสาม สามเจ็ด สามเก้านะครับผมเนาะนี่พอจะเดาไม่สตังของเสมาทองคำเด่นบนแปดเอาเด่นบนศูนย์เด่นล่างแปดนะครับผมนี่ เห็นบ่ครับผมนี่ของอาจารย์ ของอาจารย์อยู่นี่ก็มีของพงศิลป์นะครับผมเนาะของนี่ก็มีนะพี่ แม่สำลีก็อยู่นี่ครับผมแม่ชีสำลีนี่ก็เข้าดีอยู่ครับผมเนาะครับผมเซียนยิปซี่ก็อยู่นี่ได้อพี่เด้อเซียนดาทองกันนี่ครับผมเอาแคปหน้าจอเอากันนะครับผมเนาะพี่ๆครับผมนี่ อยู่หวยซ่องอยู่อยู่เหลี่ยมนี้นะครับผมเนาะนี่หลายสำนักแม่นๆแต่ว่าตัวหนังสือเพิ่นก็ใหญ่นะครับผมเนาะแนวทางเหรียญเพิ่นก็บ่หลายตัวได้อพี่ๆเด้อเหลี่ยมนี้นะติดตามเอาพี่ๆครับผมแคปหน้าจอแล้วบ่ ไปแคปแล้วเราไปหน้าต่อไปกันเลยพี่ครับผม นี่หน้านี้ก็ เสมาทองคำนี่เห็นบอกครับผมงวดที่ผ่านมากับเขาด้วยพี่ๆเด้อเขาอยู่นี่แปดเก้าเนาะพี่ๆเนาะแปดเก้าอยู่ตรงนี้ตรงๆเห็นบอกครับผมงวดนี้ นี่เสมาทองคำพิจิตรนี่เห็นบอกครับผมเนาะหกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ห้าหกถูกแน่แปดแล้วพี่ๆเด้อเด่นแปดแปดศูนย์แปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด เด่นแปดวิ่งแปดนะครับผมเนาะแล้วก็นี่เป็นของโหราศาสตร์น้ำเอียงนะครับผมนี่เลขเลขน้ำเอียงนะพี่ๆเด้อเห็นบอกผมมีเจ็ดมีสามมีสี่มีแปดมีหกเจ็ดสี่สามแปดหกนะผมนี่อยู่นี่นะครับผมเนาะเขาดีคือกันเด้อครับผมอยู่จุดจุดนี้ก็เขาดีนะครับผมเนาะ นี่อยู่ตามนี้นะครับผมเอาแคปหน้าจอกันเด้อพี่ๆเด้อนี่จุดนี้ก็เขาดีอยู่ครับผมนี่เอาเบิ่งเอานะครับผมเนาะ หลายสำนักอยู่ครับผมที่แม่นๆนะพี่ๆลองแคปหน้าจอลองเอาไปเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะลองเอาไปเปรียบเทียบไป เป็นสถิติกันนะครับผมเนาะเอาไปเป็นข้อมูลกันเด้อนะครับผมเนาะเอาไปเปรียบเทียบกันตัวเด่นตัวใดสำนักใดเคยติดตามเคยเขาดีๆก็เอาไป ลองเอาไปเป็นแนวทางกันได้เนาะครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอครับผม ไปเอาไปหน้าต่อไปครับผม นี่หน้านี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมหน้านี้ก็เป็นแค่สรุปเนาะครับผมเนาะของของเสมาเนี่ยครับผมของอาจารย์เสมาโหราศาสตร์คนสรุปให้นะครับผมเนาะนี่ ระหว่าง สามมกราฮอดสิบเก้ามกราครับผมนี่ก็ประมาณนี้ เลขนี่ครับผมเนาะ นี่อยู่นี่ครับ เสมาทองคำก็อยู่นี่ส่วนมากของอาจารย์เสมาทองคำนะครับผมเนาะเพิ่นสรุปให้ก็แม่นอยู่ในของเพิ่นนะครับผมเนาะเอานี่ได้อพี่ๆเด้อแคปหน้าจอครับผม ไปให้มาหน้าต่อไปกันเลยพี่ครับผม เอาหน้านี้ก็มีนี่ได้อพี่ๆเด้อหน้าสุดท้ายของเล่มนี้กันนี่ครับผม นี่ อันชุดนี้ก็เคยแม่นๆอยู่ครับผมผมก็เคยมาลงให้อยู่นะครับผมเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมบ่ได้มาลงให้แล้วมันหลายหลายเกินไปนะผมเนาะแต่ว่าก็เข้าอยู่เขาเป็นบางงวดก็เข้าเด้อพี่ๆเด้อนี่อันนี้ก็เข้าดีนี่ก็เข้าดี นี่ครับผมเนาะเอาแคปหน้าจอเด้อหน้านี้ก็เข้าดีหลายสำนักอยู่เด้อพี่ๆเด้อลองเบิ่งงวดนี้นะครับผมเนาะแคปหน้าจอเป็นข้อมูลกันนะครับผมเนาะนี่ เอาหน้าสุดท้ายแล้วพี่ๆครับผมนี่แคปหน้าจอกันนะครับผมเอาผู้ใดชื่นชอบผู้ใดมักแนวทางในเล่มนี้ก็แคปหน้าจอเอาทุกฉบับทุกเล่มทุกหน้ากันไปเลยพี่ๆครับผมเนาะ เอาเบิ่งกันเอาเด้อพี่ๆเด้อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันเนาะพี่ๆเนาะมาแบ่งปันให้พี่ๆด้วย ความจริงใจนะครับผมเนาะเอาตามนี้นะครับผมพี่ๆครับผมจบแล้วถ้าผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ แคปหน้าจอแล้วก็ไปเบิ่งย้อนหลังเอาก็ได้เด้อพี่เด้อไปพิจารณากันเอาเองเนาะพี่ๆเนาะจุดใดแม่นจุดใดสำนักใดเข้าดีๆก็ไปพิจารณากันเอานะครับผมเนาะเอา จบแล้วนะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ หมดแล้วเด้อพี่เด้อก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะพี่ๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมเนาะให้พี่ๆทุกท่านโชคดีให้ปังๆกัน ตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดด้วยพี่ๆเด้อเอาอย่าลืมนะครับผมพี่ๆกับผมทำเบิ่งคลิปจบแล้วถ้ามักถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมเนาะเอาไปเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม